ไอ้บ้านเหลือ
สวัสดีค่ะทุกคนเราก็จะมาแจก ไอ ดี เซเว่นกันค่ะ
แล้วจะไปไอ้
อ่าเราจะไปแจก ไอ ดี เซเว่นกันนะคะ
ไปเลย
อย่าได้ให้ทุกคนก็ปรากฏไปที่เมนูที่มีสามขีดตรงนั้นค่ะ กดเข้าไป จากนั้นก็กดคำว่า Char ไอ ดี Item Edit หรือว่าจะกดคำว่า Props ก็ได้นะคะ นะ หรือว่าจะกดคำว่า Char ไอ ดี Item Edit ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ สมมติว่าเราจะกดคำว่า Char Edit Item Edit นะคะ ใครที่กดคำว่า props รอก่อนนะคะ ใครที่กด Char Edit Item Edit จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็กดคำว่า item มันก็จะเหมือนหน้าตาคนที่แบบว่าถ้ากด props นะคะ จากนั้นทุกคนก็ไปกดที่ปุ่มที่มีคำว่า ไอ ดี อยู่นะคะ กดเข้าไป จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นคุณคุณก็กดปุ่มสีขาวๆเสาเสานะคะ ขอเข้าไป แล้วคุณก็พิมพ์เลข คุณก็พิมพ์ ไอ ดี นี้ค่ะ ไอ ดี หกแปดหนึ่งเจ็ด เหตุสามห้าสองศูนย์ห้าแปดหกเก้าห้า
เออได้งานไปโดนแล้ว
ห้าค่ะ พิมพ์ พิมพ์เลยนะคะ พิมพ์
เพิ่งเพิ่งเห็นพี่โอ
ใครที่ไม่ทันสามารถ
อยู่พี่โอ
ถ้า stop ดูได้เลยนะคะ
ไปส่งไปรับมาละมั้ง
ตีตาสารไปยัง
ใครที่ไอพิมพ์ ไอ ดี ไม่ทันนะคะ แล้วก็กด stop ได้เลยนะคะ stop ไว้ อ่ะ ใครพิมพ์เสร็จแล้วก็กดคำว่าโอเคค่ะ กดเข้าไป ก็รอแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็กดคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็รอสักครู่นะคะ แล้วก็กดกากบาทข้างล่างตรงนั้นค่ะ กดเข้าไป นี่ค่ะ นี่คือ ไอ ดี เซเว่นนะคะ นี่คือเซเว่น นี่ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะแจก ไอ ดี อี เซเว่น นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับก็ก็จบคลิปไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ให้ช่องแพรไหมซากุระครอบครัว Family ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย จุ๊บงอก่อนที่เราจะไปนะคะ เราขอมาสำรวจเซเว่นก่อนนะคะ นี่ค่ะมีป้ายเซเว่นนะคะ แล้วก็นี่คือแถบสีนะคะของเซเว่น แล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยค่ะ นี่คือตู้ เอ ที เอ็ม ข้างในร้านก็จะเป็นตามปกตินะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย จุ๊บงอ